ครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับทางผู้บริหารของตลาดสดธนบุรีเองก็ตามแล้วก็แผงค้าทุกท่านนะครับที่ได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ สินค้าต่างๆเนี่ยสามารถ คือตั้งแต่แผงค้าและก็ตลาดเนี่ย ได้จัดสถานที่ได้อย่างถูกสุขอนามัยนะครับแล้วก็มีความสะอาดอีกทั้งสินค้าที่มามาจำหน่ายนะครับมีการกระบวนการที่ ถูกต้องตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้อันนี้ต้องขอชื่นชมในส่วนของ ตัวทางผู้บริหารตลาดเองก็ตามแล้วก็พ่อค้าที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการในการควบคุมคุณภาพของที่มาจำหน่ายสู่พี่น้องประชาชนและผู้บริโภคครับ ครับในในส่วนของการกำกับดูแลเพื่อเกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าสินค้าปศุสัตว์ของเรานะครับจะได้มาตรฐานนะครับสุขถูกสุขลักษณะ ถูกสุขอนามัยแล้วก็ มีความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ดีต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับกรมปศุสัตว์นะครับเราสั่งการได้ให้ เจ้าที่ทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศในการที่จะ เบื้องต้นเลยคือให้คำแนะนำนะครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับในการที่จะยกระดับการเลี้ยงไม่ว่าการป้องกันโรคหรือการทำปฏิบัติการเลี้ยงอะไรต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ที่กำหนดไว้นะครับ รวมถึงในส่วนของโรงฆ่าโรงตัดแต่งโรงแปรรูปต่างๆนะครับจนมาถึงแผงค้าต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการกวดขันว่าให้ดำเนินการตามมาตรการของกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดครับตรงตรงส่วนนี้นะครับทางกรมปศุสัตว์นะครับได้ ได้ดำเนินการนะครับทุกพื้นที่นะครับในการที่ชักชวนเพราะว่าตัวสินค้าปศุสัตว์โอเคเนี่ยจะเป็นเครื่องช่วยในการที่จะให้พี่น้องผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่า ถ้าเราบอกว่าเออเอาเอาหมูที่สะอาดทำไงหมูได้มาตรฐานยังไงแล้วจะดูยังไงล่ะนะครับเพื่อง่ายๆก็มีสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคซึ่งคนที่จะได้รับปศุสัตว์โอเคนี้นะครับกรมปศุสัตว์นะครับเราจะตรวจสอบทุกขั้นตอนตั้งแต่ตั้งแต่ฟาร์มนะครับตั้งแต่โรงฆ่าโรงตัดแต่งโรงแปรรูปนะครับจนมาถึงตัวร้านจำหน่ายเนี่ยเราจะมี checklist ให้ว่าต้องทำอะไรบ้างเมื่อผ่านการตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยเราถึงจะให้ตัวสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคครับผมครับดังนั้นเชื่อ การเลือกซื้อผิดสินค้าปศุสัตว์นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยขอให้ดูสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคครับมั่นใจได้ครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
เอ่อจริงๆแล้วหน้าที่ของตลาดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะเรามีหน้าที่ในการให้การสนับสนุนนะฮะแล้วก็เอ่อทางกรมปศุสัตว์เองได้คำได้คำแนะนำนะที่เป็นความรู้และเป็นประโยชน์ เป้าหมายชัดเจนมากเลยครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสินค้านะที่มีความปลอดภัยนะและสามารถที่จะตรวจสอบได้นี่ชัดเจนมากเอ่อทางตลาดสดธนบุรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอ่อจะได้รับความกรุณานะฮะแล้วก็ความช่วยเหลือสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์นะให้ตลาดเนี้ย เป็นตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดสดธนบุรี ปศุสัตว์โอเคทั้งตลาดเลยครับ
อ่า
ครับผมก็เรียนตรงๆครับว่าคึกคักมาตั้งแต่ช่วงระยะหลังที่มีการเปิดนะครับมีการผ่อนผันแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็เกิดความรู้สึกที่อยากจะออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่แน่นอนครับว่าการจับจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเขาก็เลือกนะฮะเลือกตลาดเลือกสถานที่ที่มีความปลอดภัยก็คึกคักมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออนุเคราะห์จากหน่วยราชการอย่างกรมปศุสัตว์เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลและทำให้ประชาชนอุ่นใจแล้วก็สบายใจยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับครับ